มาถึงตัวของ GABLE ล่าสุดดรชัยยุทธชุนหชานะครับ ซี อี โอ ของ GABLE ก็เปิดเผยกับทีมข่าวข่าวหุ้นธุรกิจ ว่าปัจจุบันนั้นความต้องการเกี่ยวกับ Cyber Security และ Business Applications ต่างๆ ยังคงมีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งภาพรวมของไตรมาสหนึ่งปีนี้เนี่ยบริษัทจะยังคงเดินหน้าธุรกิจตามแผนนะครับขณะที่เศรษฐกิจดิจิทัลจากที่ปัจจุบันมีบริษัทใหญ่ด้านเทคโนโลยี หลายรายเข้ามาลงทุนในประเทศไทย ก็เริ่มเห็นสัญญาณดีและเป็นการสร้างโอกาสที่จะเกิดขึ้น โดยเฉพาะวงการ ไอ ที และด้านอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องนะครับ ที่มีการใช้งานด้าน ไอ ที เป็นตัวขับเคลื่อน ซึ่งก็มองเป็นทิศทางเชิงบวกนะครับที่จะส่งผลทำให้เศรษฐกิจของประเทศนั้นสามารถเติบโตได้ต่อไปในอนาคต โดยในปีนี้เอง GABLE ก็ตั้งเป้าหมายการเติบโตของรายได้อยู่ที่ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์จากปีก่อนทำได้ หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาทนะครับ โดยจะมีการเน้นเพิ่มสัดส่วนรายได้ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องก็คือ recurring income ให้อยู่ในระดับ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์รวมถึงมีแผนที่จะขยายอัตรากำไรขั้นต้น คือตัว gross profit margin นะครับให้เพิ่มขึ้นจากการดำเนินธุรกิจใหม่ๆ รวมถึงมีการพัฒนาประสิทธิภาพการดำเนินงานนะครับ แล้วก็ตั้งเป้าอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยไว้ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์โดยจะมุ่งเน้นไปที่การสร้างรายได้เพิ่มเติมและลดต้นทุน เพื่อเพิ่มขีดความสามารถด้านการแข่งขัน ทางนี้บริษัทจะเร่งดำเนินกลยุทธ์นะครับใน สาม ด้านด้วยกันประกอบด้วย
ครับก็มีการปรับปรุงประสิทธิภาพการดำเนินงานเร่งการเติบโตของแอปพลิเคชันทางธุรกิจนะครับ อย่างที่สองก็คือเสริมพลังให้ธุรกิจปัจจุบันรักษาความแข็งแกร่งในพอร์ตพอร์ตโฟลิโอที่มีอยู่ แล้วก็คาดหวังการเติบโตรายได้อยู่ที่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยอัตรากำไรขั้นต้น สิบแปดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้านที่สามก็จะมีการขยายธุรกิจใหม่นะครับก็จะมีการเร่งอัตราการเติบโตของแอปพลิเคชันทางธุรกิจ แล้วก็การลงทุนเชิงกลยุทธ์ในมุมมองการทำงานร่วมกันนะครับสำหรับข้อมูลณสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เองทางด้าน GABLE เองก็มียอดขายรอรับรู้รายได้หรือ Backlog นะครับอยู่ที่ระดับประมาณ หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท โดยคาดว่าจะรับรู้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประมาณ สามพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท แล้วก็วางเป้าหมายที่จะรักษาระดับ Backlog ในปีนี้เฉลี่ยที่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย ถึง หกพันห้าร้อย ล้านบาทเพื่อให้เหมาะสม ขณะเดียวกันปัจจุบันบริษัทมีกระแสเงินสดประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท แล้วก็มีเงินเหลือจากการระดมทุน ไอ พี โอ ประมาณ สองร้อย ล้านบาท โดยไม่มีหนี้จากสถาบันการเงินหรือหุ้นกู้ และในอนาคตมีดีลที่น่าสนใจในการลงทุน และสามารถสร้างผลตอบแทนให้ผู้ถือหุ้นได้ครับ
GABLE เองก็ต้องบอกว่าเป็นธุรกิจที่อยู่ในกระแส Megatrend นะครับเกี่ยวข้องกับด้านเทคโนโลยี
ครับ
ด้าน Innovation นะฮะตลอดจนการให้บริการด้านแอปพลิเคชันต่างๆนะครับที่จะมาในลักษณะของการเสริมเขี้ยวเล็บนะให้กับกลุ่มธุรกิจ ดูโดย nature ของ GABLE เนี่ย อาจจะเป็น เรียกว่า tech รุ่นใหญ่
โอ้ครับ
อ่าก็คือไม่ใช่ tech แบบหวือหวาที่มีการไล่ทำดีล เอ็ม แอนด์เอ
อืม
แบบมุทะลุ
ครับ
นะเขาก็จะไปเนิบๆ นิ่งๆนะนี่ก็สะท้อนออกมาอย่างตัวเลขหนี้สินเนี่ยปัจจุบันนี้ถือว่าจะเรียกว่าเป็นศูนย์เลยก็ได้นะ
อ่าใช่
คือการไม่มีหนี้เนี่ยเป็นเรื่องดีถูกต้อง แต่บางทีการเป็นหนี้บ้างนะฮะมันคือ gearing
อืม
ที่จะทำให้ตัวของผลประกอบการเนี่ยมันสามารถเติบโตได้อย่างมีสีสันมากขึ้น
ครับ
ซึ่งไอ้กำไรเติบโตแบบมีสีสันเนี่ยมันก็จะเป็นปัจจัยกระตุ้นให้ราคาหุ้นนะฮะมันสามารถขยับปรับตัวได้ง่ายขึ้น
ครับอืม
นะ ก็หวังว่าจะได้เห็นภาพที่มันฉูดฉาด
อืม
ของ GABLE เพิ่มมากขึ้นในช่วงหลังจากนี้นะฮะอย่างที่บอกเขาเป็น tech รุ่นใหญ่ คือด้วย nature ของธุรกิจเนี่ยมันก็ in trend แหละกับกระแสยุคปัจจุบันนะแต่ด้วย nature ของบริษัท เอ่อเรื่องของโครงสร้างก็ดีนะตลอดจนอาจจะเป็น เรียกว่าจารีตนะของบริษัทเนี่ยก็ดูอาจจะยังไม่เปิดรับความเสี่ยง มากสักเท่าไหร่
ครับอืม
นะทีนี้ในแง่ของบริษัทในตลาดหุ้นเองเนี่ยการเปิดรับความเสี่ยงเราก็มองตามหลักการนะฮะที่บอกว่า high risk high return แต่เอาละความหมายไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องไปเสี่ยง
อืม
มัน ทุกเมื่อเชื่อไปอยู่ตลอดเวลานะแต่การเปิดรับความเสี่ยงที่มากขึ้นนั่นอาจจะหมายถึง return นะที่เพิ่มมากขึ้นฉะนั้นการทำ deal เอ็ม แอนด์ เอ ที่เพิ่มขึ้นตรงนี้ก็อาจจะเป็นการสร้างสีสันและก็เป็นปัจจัยในการกระตุ้นราคาหุ้นของ GABLE ได้ในช่วงต่อจากนี้นะครับแต่ก็นับว่าเป็นบริษัทที่มีความมั่นคงในเชิงของปัจจัยพื้นฐานเเป็นอย่างมากนะครับดูอัตราผลตอบแทนเงินปันผล หรือว่า Dividend Yield ในปัจจุบันนี้ก็สูงถึงเกือบ
สูงนะครับ
แปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
ขณะที่ราคาหุ้นก็ซื้อขายบน พี อี ที่เพียง สิบจุดสามหก เท่านะฮะ พี บี วี ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง เท่าซึ่งก็จะแตกต่างนะกับหุ้น tech อื่นๆทั่วไป
อืม อ่า ครับผมครับอืม
หุ้น tech อื่นๆทั่วไปเนี่ยนะก็ดูอย่างถ้าเป็นตัว Bluebik นะปัจจุบันนี้ พี อี ยี่สิบ เท่านะฮะ พี บี วี สาม เท่าเศษๆดู Beryl แปด Plus ปัจจุบัน พี อี เอ่อ ยี่สิบ เท่านะฮะแต่ พี บี วี ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างจะต่ำนะครับ หนึ่งจุดศูนย์แปด เท่า ก็เป็นระดับที่ใกล้เคียงกันกับตัวของ GABLE นั่นเอง